อย่างไรก็ตามเรื่องยุบสภาเนี่ย
เขา ทำการบ้านกันไปแล้วค่ะ
เข้าใจว่าน่าจะอยู่ครบเทอมนะฮะพอล่าสุดเองนะฮะ
ค่ะ
ทางหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งเป็นฐานะเป็นที่ปรึกษาท่านนายกเนี่ยนะบอกว่า
อ่า
ท่านนายกเนี่ยไม่มีความกังวลครับไม่ว่าสภาจะล่มหรือใกล้จะเปิดศึกซักฟอกนะครับพร้อมทำหน้าที่เดินหน้าตามบทบาทรัฐบาลอย่างเต็มที่จนครบวาระ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะได้รับการเปิดเผยนะคะจากคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคค่ะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะก็ให้สัมภาษณ์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ห่วงเลยกรณีสภาล่มบ่อยและก็พูดเสมอว่าทางสภาก็เป็นเรื่องของสภาส่วนรัฐบาลก็จะดูแลงานในส่วนของตัวเองไปส่วนปลายสมัยประชุมสภากับกฎหมายสำคัญสำคัญนั้นนะคะก็เป็นอย่างนี้แหละทุกยุคทุกสมัยก็ไม่มีทางที่กฎหมายจะเสร็จได้ทันทุกรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะตกไปนะคะกลับมาสมัยหน้าก็เอากฎหมายมาต่อคิวได้เหมือนเดิมอันนั้นเป็นกฎหมายเร่งด่วนอันไหนจำเป็นก็เอามาก่อนค่ะ
ครับ ครับนอกจากนี้ครับท่านพลเอกประยุทธ์ก็มีความรู้เป็นพื้นฐานและทีมที่ทำงานด้านข้อมูลอยู่แล้วฮะจึงพร้อมตอบคำถามทุกเรื่องเมื่อสื่อถามว่านะครับคาดว่าพลเอกประยุทธ์จะทำงานจนครบวาระรัฐบาลหรือไม่ครับในประเด็นนี้ครับคุณพีระพันธุ์กล่าวว่าปกติก็ต้องอยู่ครบอยู่แล้วส่วนจะยุบสภาก่อนหรือไม่ตนไม่ทราบครับไม่ได้มีอำนาจยุบจึงตอบแทนไม่ได้จากนั้นนะฮะก็มีการปฏิเสธตอบคำถามอื่นๆพร้อมบอกเพียงว่าวันนี้ผมปฏิบัติงานอยู่ไม่พูดเรื่องการเมืองครับ